โอ้โห ตั้งแต่วันไหนนี่ โอ้โห โอ้ยสุดยอด พี่น้องผมว่านาสิบ่พลาดครับผมได้ยินเสียงปุ๊ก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 ผมใส่จันไว้ครับ มาตก อ้าวลั่นจริงๆด้วยครับผม แต่ดังปุ๊ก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 เลยนะไปดูกันครับ โอ้โห โอ้โห ตั้งแต่วันไหนนี่ โอ้โห โอ้ยสุดยอด ยอดจริงๆ เพิ่งตายครับปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกพอดีเลยดุกใหญ่ ทิ้งไว้ก่อน โอ้มา เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นอุ้ยเกือบ เหยียบพี่น้อง สดๆ ไปครับค่ำแล้วไปเกตหน้าต่อ โอ้โห สงสัยปลาดุกเล่นมายากล โอ้โห แกน่าจะเป็นเส้นตึงเส้นยึด ต้องพาไปหาหมอแล้วนี่ ดูอ่ะ โอ้ ฮีสโตรกหรือเปล่า โอ้ ไปหาหมอปะ ลงธรรมชาติบ้านนอกให้พี่น้องเบิ่ง คงจะไม่มีใครอยากดูมั้งนี่ผมว่า ธรรมชาติบ้านนอกเฮา ไผสิมาอยากเบิ่งน้อ